ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไร้ฐานะ ยาของเหยาเหวินอี้มีปัญหา หมอในจวนสกุลพันมิอาจชี้แจงได้ เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับพันหยวนที่เป็นคนดูแลเขาแน่ ภายหลังท่านหญิงจ้าวเยี่ยไปตรวจสอบพ่อค้าหลงโยวที่ช่วยใช้หนี้พนันให้กับพันหยวน พบว่า อีกฝ่ายหายสาบสูญไปแล้ว เหยาเหวินอี้จากไปไม่นาน พันหยวนก็ตกม้าตาย เขาถูกใครบงการให้วางยาพิษเหยาเหวินอี้กันแน่ เบาะแสของเรื่องนี้พลอยขาดหายไปด้วย แต่พันลิ่นเอาบัญชีครั้งนี้ไปคิดกับเซี่ยซิวจั๋ว ความสัมพันธ์ของสองฝ่ายในฉีตูจึงเลวร้ายลงทุกที เกาจ้งสยงรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องค่อยๆหนักอึ้ง ครั้นคิดว่าตนกับพันหยวนก็มีไมตรีต่อกัน จึงรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนพรมตะปู เกรงว่าเหยาเหวินอี้จะตำหนิตนเพราะเรื่องนี้ เขาทนความเงียบไม่ได้จึงพูดว่า แม้ข้าจะรู้จักกับพันหยวนแต่หาได้มีความคิดไปในทางเดียวกับเขาไม่ ปกติที่ไปมาหาสู่กันก็เพราะความจำเป็นเท่านั้น เหยาเหวินอี้รอให้เกาจ้งสยงพูดจบก็เอ่ยน้ำเสียงราบเรียบว่าอดีตเปรียบเหมือนความฝันไม่น่ากล่าวถึง เจ้าข้ามีชีวิตรอดจนได้พบกันในฉือโจวอีกครั้งนับเป็นวาสนา บัดนี้ข้าพบเจ้านายดีแล้ว ไม่ทราบว่าเจ้าวางแผนอย่างไรในวันข้างหน้า เกาจ้งสยงเหลือบมองเฉินเจ๋อชวนแวบหนึ่ง ข้าตกต่ำถึงเพียงนี้ยังจะแผนการยังจะวางแผนการอันใดได้อีกเล่า เขาพูดพลางเผยรอยยิ้มขื่น การกระทำในวันนี้ทำให้ผู้คนขบขันแล้ว ข้าตรากตรำเล่าเรียนมาหลายปีสุดท้ายก็เป็นเพียงความว่างเปล่า เฉินเจ๋อชวนจับพัดจีบในแขนเสื้อ เขารู้สึกว่าในห้องอากาศในห้องเย็นควรให้คนเตรียมหม้อน้ำร้อนได้แล้ว เขาดึงความคิดกลับมาในพริบตา ต่างหูหยกหันไปด้านข้างเล็กน้อยพูดกับเกาจ้งสยงอย่างเกรงอกเกรงใจว่า บัดนี้สถานการณ์ไม่แน่นอนผู้กล้าในท้องที่ต่างๆช่วงชิงอำนาจกัน ในเมื่อเสินเหวยเสินเหวยเซียนเซิงมาฉือโจวแล้วไม่สู้พักอยู่ในจวนข้าชั่วคราวค่อยๆคิดวางแผน เกาจ้งสยงได้ยินเสินเหวยชวนเสินเจ๋อชวนเรียกตนว่าเสินเหวยเซียนเซิงก็อดประทับใจมิได้ตลอดทางเขาได้รับความลำบากมากมาย ก่อนหน้านี้เจ้านายที่พบเจอล้วนไม่ดียามนี้จึงลุกขึ้นยืนโค้งคำนับเฉินเจ๋อชวนจนสุดปากเอ่ยวาจาอย่างประหม่ากว่าเดิม เฉินเจ๋อชวนปลอบโยนเล็กน้อยผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามเกาจ้งสยงจึงถอยออกไป เหยาเหวินอี้มองมู่ลี่ไม้ไผ่ ทิ้งตัวลงมา รอจนเกาจ้งสยงโดนพ้นเดินพ้นระเบียงทางเดินแล้วจึงเอ่ยว่า รองผู้บัญชาการรู้สึกว่าคนผู้นี้ไร้ประโยชน์ใช่หรือไม่ แม้เฉินเจ๋อชวนจะคิดเช่นนี้จริงก็ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ เขาตอบว่า เจ้าสนับสนุนเขาเช่นนี้คิดว่าเขาคงมีข้อดีเหนือผู้อื่นเป็นแน่ มิผิดเหยาเหวินอี้พูด เกาจ้งสยงมีนามว่าเสินเหวย ตอนอยู่ในสำนักศึกษาหลวงได้ฉายาว่าพู่กันที่แหลมคม ในอดีตตอนสีหงเสียนก่อมรสุมในฉีตูยุยงปลุกปั่นสำนักศึกษาหลวง โดยเลือกใช้เกาจ้งสยงก็เพราะพู่กันของเขา เกาจ้งสยงเป็นบัณฑิตที่เข้าเมืองหลวงในรัชศกเสียนเต๋อที่สี่ ตอนนั้นตอนนั้นจงปัวพ่ายศึกพอดี หกโจวเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม ความสะท้อนใจในฉาฉือที่เขาเขียนหลังดื่มสุราทำให้เหล่าบัณฑิตแย่งกันคัดลอกต่อ บทความนั้นถูกส่งต่อไปเรื่อยๆจนถึงมือเฉินอี้ เฉินอี้อ่านแล้วถึงกับหลั่งน้ำตากับแสงเทียน สะทกสะท้อนใจยิ่งนัก เฉินเจ๋อชวนดื่มน้ำชาบอกตอบว่าที่แท้เป็นเช่นนี้เอง มรสุมสำนักศึกษาหลวงที่สีหงเสียนปลุกปั่นในครั้งนั้นแท้จริงแล้วถูกเฉินเจ๋อชวนยุยงอีกที เกาจ้งสยงนำเหล่าบัณฑิตตำหนิเรื่องการปล่อยตัวเฉินเจ๋อชวนออกจากวัด แต่ถูกพันหลู่กุ้ยและจี้เหลยปราบปรามด้วยความรุนแรง ส่งผลให้ทิศทางลมของบัณฑิต ในตอนนั้นเปลี่ยนไป กลายเป็นเกิดความขัดแย้งของกับฝ่ายสกุลพัน พวกจี้เหลยที่ยังไม่ทันได้ลงมือตั้งรับไม่ทัน ดังนั้นจึงสูญเสียจุดยืนในการเป็นฝ่ายจู่โจมเฉินเจ๋อชวน เฉินเจ๋อชวนรู้ดีที่สุดว่ากุญแจสำคัญในมรสุมครั้งนั้นคืออะไร รวมถึงการที่เซี่ยซิวจั๋วยุยงสำนักศึกษาหลวงในภายหลังด้วย พวกเขาจับจุดของ กลุ่มคนหมู่มากได้ จากนั้นชักจูงเหล่าบัณฑิตไปตามทิศทางที่ต้องการ เรื่องนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคำพูดและบทความที่เต็มไปด้วยพลังโน้มน้าว ความหมายของเหยาเหวินอี้ชัดเจนมาก พู่กันของเกาจ้งสยงมีพลังเช่นนี้อยู่ เขาสามารถปลุกปั่นคลื่นลมได้ และเฉินเจ๋อชวนในตอนนี้ก็กำลังต้องการพู่กันเช่นนี้ การเดินทางไปฉาโจวรองผู้บัญชาการมีชื่อเสียงแล้ว แต่ติดที่มีเสินเหวยเป็นตัวถ่วง ที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำเหล่าผู้กล้าอย่างเปิดเผยแค่นั้นยังไม่เพียงพอ เหยาเหวินอี้หยุดพูดครู่หนึ่ง ต่อให้วันข้างต้นหน้าต่อให้วันหน้าต้นสายปลายเหตุของการแพ้สงครามถูกเปิดเผยออกมา เสิ่นเว่ยก็ยังยากที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบฐานไม่ถูกต้อง ทำการใดย่อมไม่สำเร็จราบรื่น นี่เป็นปัญหาที่เฉินเจ๋อชวนหนีไม่พ้น บัดนี้อี้อ๋องในฝานโจวร่างบทความโจมตีฉือโจวเอ่ยถึงการแพ้สงครามหลายครั้ง เสิ่นเว่ยหดหัวไม่ทำศึกเป็นเรื่องจริง โจวกุ้ยคิดจะโต้แย้งก็ไม่รู้จะเริ่มจากที่ใดข้อแรก เพราะเฉินเจ๋อชวนเป็นบุตรอนุลำดับที่แปดของเสิ่นเว่ยจริงๆ เขาเป็นบุตรชายแท้ๆของเสิ่นเว่ย คำกล่าวที่ว่าไม่เป็นที่รักใคร่มิอาจบรรเทาโทสะของฝูงชนได้ นั่นเป็นความเกี่ยวพันทางสายเลือดโดยตรงไม่เหมือนเฟ่ยเซิงที่เป็นเพียงญาติสายรองห่างๆของสกุลเฟ่ย แค่วาจาก็สามารถโน้มน้าวคนทั่วหล้าได้ข้อสอง การพ่ายศึกครั้งนั้นเป็นโศกนาฏกรรมที่พวกหวาซือเซียนก่อขึ้นเพื่อปกปิดความว่างเปล่าของคลังแผ่นดิน แต่หลักฐานถูกทำลายไปหมดแล้ว เสิ่นเว่ยเผาตัวเอง หวาซือเซียนเสียชีวิตในคุก เว่ยไว้กูกินยาพิษฆ่าตัวตาย เรื่องการสมคบทหารม้าเปียนซาและนำแผนที่การป้องกันทางทหารของต้าโจวไปขายต่อยิ่งไม่หลงเหลือเบาะแส เรื่องนี้จะเป็นเงามืดที่ปกคลุมเฉินเจ๋อชวนตลอดเวลาทั้งยังเป็นหายนะที่ใหญ่ที่สุดของเขา เขาตั้งตัวเป็นใหญ่ในฉือโจว เหตุใดจึงขาดแคลนกำลังคนถึงเพียงนี้ นั่นเพราะผู้คนทั่วหล้าต่างไม่ยอมมา พวกเขายินดีติดตามวีรบุรุษที่วู่วามและต่อสู้ด้วยกำลังอย่างอี้อ๋องแห่งฝานโจว แต่กลับไม่ยินดีติดตามเฉินเจ๋อชวน วันนี้รองผู้บัญชาการจัดการกับที่ปรึกษาในฉือโจวโดยให้สอบสวนอย่างเปิดเผยจึงไม่เกิดข้อปัญหา แต่เมื่อฉือโจวแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ฉาโจวเข้ามาสวามิภักดิ์ หากรองผู้บัญชาการคิดจะก้าวไปอีกขั้นย่อมต้องถอดตำแหน่งรองผู้บัญชาการออก เหยาเหวินอี้เห็นเฉินเจ๋อชวนสีหน้าเป็นปกติถือพัดจีบเล่นก็รู้เฉินเจ๋อชวนคิดได้แล้วนั้นจึงพูดต่อว่า ฉือโจวไม่อยู่ในความควบคุมของฉีตูแล้วใช้คำเรียกขานเช่นนี้จะทำให้สับสนได้ง่ายว่าใครเป็นนายใครเป็นบ่าว ดังนั้นตำแหน่งรองผู้บัญชาการจึงไม่เหมาะอีกต่อไป เหยาเหวินอี้พูดเพียงเท่านี้สองคนต่างรู้ดีแก่ใจ เฉินเจ๋อชวนจะถูกเรียกขานว่ารองผู้บัญชาการก็ดีหรือถูกเรียกขานว่าเจิ้นฟู่ก็ดี นั้นล้วนเป็นตำแหน่งของเขาสมัยที่ยังเป็นองครักษ์เสื้อแพรพอออกจากฉีตูสองตำแหน่งนี้ก็ไม่ดำรงอยู่อีกแล้ว บัดนี้ตัวเขาอยู่ในฉือโจว ผู้ว่าการเขตฉือโจวคือโจวกุ้ย ถ้าหากยังไม่มีคำเรียกขานใหม่ก็หมายความว่าเขายังคงเป็นแขก โจวกุ้ยต่างหากที่เป็นเจ้าบ้านวันนี้ที่ว่าเกิดเรื่อง เหล่าที่ปรึกษาที่ก่อเหตุยังสามารถนั่งในห้องด้านข้างได้อย่างสุขุมเหตุผลเพราะพวกเขายังถือว่าโจวกุ้ยเป็นผู้ปกครองฉือโจว คิดว่าตนไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเฉินเจ๋อชวน สองฝ่ายยังคงมีเส้นแบ่งอยู่ มีเพียงขงหลิ่งเท่านั้นที่ตระหนักถึงปัญหาข้อนี้นานแล้ว ก่อนออกเดินทางไปฉาโจวคราวก่อนก็เตือนโจวกุ้ย ครั้งนี้ก่อนออกเดินทางไปไหวโจวก็เตือนโจวกุ้ยอีก เพียงแต่โจวกุ้ยไม่เข้าใจจริงๆ เนิ่นนานป่านนี้ยังคิดไม่ได้เสียที เฉินเจ๋อชวนมิอาจตั้งตัวเป็นอ๋อง อย่างน้อยตอนนี้ก็มิได้อี้อ๋องแห่งฝานโจวสถาปนาตัวเองเร็วถึงเพียงนี้ย่อมกลายเป็นเหยื่อที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉีตง ตอนนี้สีจูอินพอมีเวลาแล้ว รอให้นางอุดช่องโหว่ของเปียนจินเรียบร้อยก็จะมีกำลังเหลือนำทัพมาจงปัว เป้าหมายแรกที่จะโจมตีก็คือบรรดาอ๋องเถื่อนที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ในป่าเขาเหล่านี้ การไม่มีฐานะก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน เฉินเจ๋อชวนเอนกายไปข้างหลังเล็กน้อย อย่างน้อยฉีจูอินก็ไม่มีเหตุผลในการนำทัพออกมา มิอาจข้ามห้าโจวที่เหลือและบุกมาตีฉือโจวได้ ฉือโจวไม่มีภัยจากโจรผู้ร้ายทั้งยังไม่มีอ๋องที่ตั้งตัวเป็นใหญ่คนที่แปดกองกำลัง นำทหารออกจับกุมคือเซียวชื่อเย่ซึ่งเป็นผู้นำของทหารรักษาพระองค์ เฉินเจ๋อชวนอย่างมากก็เป็นเพียงนักโทษหลบหนีเท่านั้น ฉือโจวอย่างมากก็แค่ซ่อนตัวนักโทษหลบหนี โจวกุ้ยไม่ได้แขวนธงกบฏอย่างเปิดเผยในอาณาจักรต้าโจวแห่งนี้เขายังคงเป็นผู้ว่าการเขต การไม่รับฟังคำสั่งจากฉีตูล้วนสามารถอ้างได้ว่าเป็นเพราะหนทางยาวไกลการสื่อสารไม่ดีเท่าที่ควรอาศัยจุดนี้สีจูอินก็มิอาจโจมตีฉือโจวได้แล้วเว้นแต่นางจะอ้างว่าต้องการกวาดล้างโจรผู้ร้ายและนำกำลังอ้อมไปทางทิศตะวันตกของฉือโจวจากนั้นเดินทัพเข้าฉือโจวโดยให้เหตุผลว่าขอยืมทาง ทว่าการสิ้นเปลืองกำลังทหารเช่นนั้น งบทหารที่ต้องใช้จะต้องเพิ่มเป็นเท่าตัว ซึ่งยังไม่แน่ว่าฉีตูจะมีปัญญาจ่าย วิธีที่ดีที่สุดยังคงเป็นการให้แปดกองกำลังนำทหารออกมา มีตันเฉิงคอยสนับสนุนเสบียงอาหาร ระยะทางใกล้มาก สามารถเปิดศึกกับฉือโจวโดยอ้างว่าต้องการค้นหาและจับกุมเฉินเจ๋อชวน กระนั้นหานจิ้นก็ใจร้อนเกินไป มิเพียงถูกเซียวฉือเย่โจมตีจนแตกพ่ายยังถูกกำราบจนโง่งม ส่งผลให้แปดกองกำลังหดหัวกลับไปอย่างขี้ขลาด กระนั้นสถานการณ์นี้ไม่มีทางคงอยู่นาน เพราะแปดกองกำลังต้องย้อนกลับมาอีกแน่ รอให้สามขั้วอำนาจในฉีตูเข้าสู่ภาวะมั่นคง กรมกลาโหมจะคัดเลือกขุนพลอีกครั้ง เพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้เซียวฉือเย่กับเฉินเจ๋อชวนถึงได้ซื้อลานล่าสัตว์เป๋ยหยวนมาจากโจวกุ้ยเพื่อใช้เป็นค่ายของทหารรักษาพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ทหารรักษาพระองค์สองหมื่นย่อมกลายเป็นโล่ทางทิศตะวันตกของฉือโจวใช้ต้านทานแปดกองกำลังโดยเฉพาะ แต่ขณะเดียวกันหากทหารรักษาพระองค์กลับเข้ามาในเขตฉือโจว สีจูอินก็จะใช้การกวาดล้างทหารกบฏเป็นข้ออ้างยกทัพขึ้นเหนือมาจู่โจมฉือโจว ดังนั้นเฉินเจ๋อชวนจึงไม่รีบร้อนกำจัดอี้อ๋องในฝานโจวเขาต้องการให้ฝ่ายนั้นเป็นภูเขาที่ขวางอยู่ระหว่างเขากับฉีตงแต่ก็ไม่อาจปล่อยให้อี้อ๋องเป็นใหญ่ ข้าเคยเสนอให้รองผู้บัญชาการยึดฝานโจวโดยเร็วทว่าตอนนี้ไม่ใช่โอกาสอันดีแล้ว น้ำชาในฝ่ามือเหยาเหวินอี้เย็นแล้วเขาพูดว่ารองผู้บัญชาการจะเลี้ยงอี้อ๋องไว้ ก็ต้องตัดมือเขาที่ยื่นไปทางเหนือก่อน หลายเดือนก่อนเฉินเจ๋อชวนดวงตาใสกระจ่างเหลยจิงเจ๋อถูกเช่ออันส่งกลับเขาลั่วซาน กลายเป็นเพราะทุกคนรุมโจมตีไม่อาจบงการกลุ่มโจรได้อีกส่งผลให้เขาลั่วซานโกลาหลไปหมดจนฝ่ายต่างๆเป็นศัตรูกันเองตอนนี้อี้อ๋องคิดจะเป็นพันธมิตรกับเขาลั่วซาน เหลยจิงเจ๋อที่หวังจะผงาดขึ้นอีกครั้งไม่มีทางพลาดโอกาสนี้แน่เหยาเหวินอี้แววตาวูบไหวความหมายของรองผู้บัญชาการก็คือเฉินเจ๋อชวนพลันคลี่พัดจีบปิดหน้าครึ่งหนึ่งแววตาทอยิ้มขณะพูดเนิบช้าข้าจะช่วยเขาอีกแรง ลมพัดนอกหน้าต่างฝนกำลังจะตกหานจิ้น ขุดกำแพงจนเล็บทั้งสิบกุดหมดเขาอยู่ในคุกฉือโจวมาเกือบสามเดือนผอมจนสภาพไม่เหมือนคนทั้งยังถูกคนเหยียบย่ำด่าทอตอนแรกเขาทนไม่ไหวน้ำตาไหลอาบหน้า แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปเขาก็ค่อยๆชินชากินข้าวผู้คุมถือถังใช้ทัพพีไม้เคาะประตูห้องขังไปทีละห้องพลางตะโกนเสียงดังกินข้าวได้แล้ว พวกเขาคล่องแคล่วเชี่ยวชาญ สามารถตักน้ำแกงและข้าวออกมาได้อย่างรวดเร็วเติมใส่ชามจนเต็มโดยไม่หกแม้แต่หยดเดียว หานจิ้นได้ยินเสียงก็รีบขยับไปหน้าประตูยื่นมือไปเขี่ยชามคิดไม่ถึงว่าผู้คุมที่เดินผ่านไปแล้วจะใช้เท้าเตะชามข้าวจนกระเด็นน้ำแกงบะหมี่และข้าวผสมกันก่อนจะสาดกระจายไปทั่วพื้น หานจิ้นหิวจนแสบท้องคุกเข่าลงใช้นิ้วเขี่ยข้าวบนพื้นและพยายามยัดใส่ปากในข้าวมีดินทรายปนอยู่ทั้งยังมีก้อนกรวดเล็กๆ เวลาเคี้ยวทำเอาปวดฟันเขาใช้หน้าผากดันประตูห้องขังและยื่นมือสกปรกเข้าไปในปากแคะก้อนกรวดออกมาระหว่างออกแรง ครั้นเห็นเท้าผู้หนึ่งหยุดอยู่นอกประตูห้องขังหานจิ้นเหลือบตาขึ้นอย่างระมัดระวังมองออกไปข้างนอกอย่างขลาดกลัวเกาจ้งสยงคิดไม่ถึงว่าหานจิ้นจะตกอยู่ในสภาพนี้ เดิมเขาแค่อยากมาเยี่ยมเจ้านายเก่าสักหน่อย หานจิ้นเป็นน้องชายแท้ๆของหานเฉิงตอนอยู่ในฉีตูนับเป็นคุณชายผู้สง่างามคนหนึ่ง เขารับตำแหน่งผู้บังคับการแปดกองกำลังแทนฉีกู้อันในคดีคูระบายน้ำก็เคยลงไปเล่นในน้ำสกปรกตอนนั้นเขายังเคารพนับถือเซียวฉือเย่มาก เกาจ้งสยงรู้สึกฝาดเฝื่อนในลำคอหลายครั้งที่อยากเอ่ยปากแต่กลับพูดอะไรไม่ออก หานจิ้นจ้องมองเกาจ้งสยงอย่างนิ่งงันก่อนจะโผล่เข้าไปในทันใดคว้าลูกกรงพลางถามด้วยเสียงสะอื้นไห้ว่า พี่ชายข้ามาแล้วหรือพี่ชายข้ามาแล้วใช่หรือไม่ จบตอน